นี่ถามก่อนเมื่อกลางวันครับประมาณประมาณบ่ายโมงกว่ามีใครได้มาดูน้องไบรท์ซ้อมไหมฮะนี่มาบางท่านมาดู
เป็นยังไงคะน้องไบรท์ของเราสนุกตั้งแต่ตอนนั้นเลยใช่ไหมคะ
แค่ อ่า
อ่าตะกี้แอบกระซิบไบรท์บอกว่าพี่พี่ผมคิวสุดท้ายเลยอ่ะบอกเขาว่าอย่าเพิ่งกลับนะ
ครับ อ๋อโอ้โหเหนียวแน่นอยู่แล้วเรายังไม่หนีหายไปไหนนะครับผมนี่รอเลยบอกเลยว่าได้ลุกขึ้นมาเต้นได้ลุกขึ้นมาเด้งกันเต็มที่
เดี๋ยวนะ ถูกต้องค่ะเพราะไบรท์จัดมาแบบว่าสนุกสนานสุดยอดนะคะ
นี
แต่ตอนนี้ด้านหลังของเรานะคะแน่ยังมีศิลปินรุ่นพี่รุ่นใหญ่ของเรา
่ ครับ ครับผม
ผลงานเพลงนี่ก็โอ้โห เรื่องชื่อ
ถูกต้อง
พี่หนึ่ง อี ที ซี
นี่รุ่นพี่โรงเรียนพี่หนึ่งทีซีนี่รุ่นพี่โรงเรียนนะต้องอวดนิดนึง
โอ้โห จริง อวดเลยค่ะพี่
อ้าวแน่นอนนี่แหละอวดแล้ว
<laughs> พี่แม็กซ์สรันนะคะ
ครับผม
คนนี้ก็เป็นคนแต่งเพลงให้คชาด้วย
ใช่ครับ
มีอีกหลากหลายเพลงที่เขาได้แต่งไว้ค่ะ
ครับผม โอ้วันนี้นี่คุ้มจริงๆเลยนะครับเจอทั้งศิลปินรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แต่ความสามารถนี่มากไม่แพ้กันเลย
ค่ะ ถูกต้องและที่สำคัญนะคะทุกคนมาด้วยใจมาเพื่อทำบุญร่วมกันด้วย
ครับ ใช่ครับซึ่งโอ้โหเป็นเกียรติมากๆ